สบายดีจ้าพี่น้องบ้าุทุกคนจ้าเมื่อน,นี้นังน้อยก็ไปนั่งค่ะได้ไปหาคลิปอันเก่าๆตอน mm ีโพ่อเพื่อนเอฟคลิปนํำตอนเพื่อนยังมีทานใจเว้ด้อจ้าพี่น้อง mm hmm. จ้าไปรับชมกันเลยด้อจ้ามาบ่กันเลยจ้ามาบังกันเลยด้ยจ้าได้พากเอาได้จ้าตอนนี้นังน้อยกะ่ะสิแลมไปหาอีพเย่ดีใจเนาะที่นังน้อยไปหาอีพ่ด้ดจ้าหอมแก้มเออหอมแก้มเพื่อนล้วก,กอดเพิ่นเนาะ นี่ก็คืออีโปของน้องน้อยเองเด้อจา้าน้องมุกดีใจแฮ้อ,อีโปเปิลผ่าไปเบิ่งน้ำเซกองเด้อจา้าอีโปอปุ้มน้องมุกอยู่ใ้หูผ่าเดี๋ยวเก๊กน้องพี่น้องใ้หูเด้อจา้านี่ก็กินข้าวสมาคีอยู่ในม่องอีโปพิ่นเอ็ดเว้นั่นเด้อจา้ามีพอเชลทั้งหลายต่อมาการอ่าอีโปอีเมย์เพื่อแนแมกันจา้าต่อมาการ กินข้าวอยู่เฮ้นยูเซนโน่เดดจ้าพี่น้องป้าอาหารเต็มทุยกินหอยแข้งที่ไอ้นังมากเดดจา้าอีโปเพิ่อนก,ก,กัอีโปเพิ่อนไม่เอาการตักอันหอยแข้งเฮ้ยเม่เพิ่นเราว่าเม่สุดที่หักของพเพิ่นเนะเาะแล้วมานี่ก็กินซินดาสในเฮ้นไอ้น,นดันนด,ดเดดจ้าลุงเพิ่นกับได้เว้าเยอะอันอีเม่พเพิ่นเนาะว่าอัน แม่ได้ไปนาเอาจังได้มาเราใสพโพหนะพี่น้องกินวามาแข่งเดียวเด้อยจ้าวันนี้พี่น้องอเพพ่นก็มาซิม,มามานำเพลดเพ<ร>ลิกระเต๊กยืนกินเลยอันนี้ก็ไปบึงว่เอเนบอกบึงวาจ้า,าน,นีม่มากินลองกินนี่เลยอันนี้ก็ไปเบ่งผัดทะนุ่มทะนุ่มเดเลยจ้า,นนามาหอดแล้วล่ะกะเม<ร>าชิพากันเกมไป ดินเดจ้าพี่น้องแม่แมนจ้าน้องน้อยกวนจะไปดินแล้วอีพวกพาไปเนาะไปเบิร์ตอันทุกคนเลยโคบโคไอานานย่างมาสบายดีเดจ้าโคบโคของไอ้นานคนณบอก็สิไปเที่ยวันนี้การต่อไปกับสาอ้นกับสาอ้นกับซิพาไปตลาดเดจ้าแล้วน้อยทาเบิรงเด้อร์ทาเบิรงเด้อเบิ่งพื่อนั่งเน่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  เอ้ยเนาะนั่งใหญ่เป็นตากองนั่งใหญ่ละท้วงนะพี่น้องเอ้ยเอวเลยนี่เอ้ยเป็ดตลาบนะพี่น้องน้องมุกก็เป็นกอค้อแน่แน่จับมือเดี๋ยวอีได้พี่น้องโอ้ยนี่กับเพื่อนบอกว่าใช้ตีนเย็บเอามันจังแน่นเลจ้านี่ก็แนมเบิร์ลุงหวันเธอเอิญมาว่ากีส้มมะขามเด้อ เรากินช้ามาคัมด้อันนี้ดดอกอออ็เมนูอีพ็อปปอนกันสิแม่นว่าสุดรเมนูอันไก่ขี้อันเพลออบไก่ขี้ขาหนึ่อันนี้ก็สิภากันไปหาเห็ดเด้อจ้าเห็ดพอร์ก็น้อยเห็ดพอว่าแมนอันนี้ก็สบายดีจ้ามากินข้าวนนำกันเด้อจ้าอันนี้ตัวนี้ก็มากินข้าวน้มกันเด้อจ้าพี่น้อง ทำไมไม่เพื่อนกาซีซอยเอ้ยอีโพเนาะอีโพซีเอสโคซินเซอร์กรัมนล้ก็มากินกันเลยเด้อจ้าอันนี้ก็อว่าแกงหวายเนาะเพื่อนวาวพีดอีโพแล้ววาแเก่งทำไมนี่ก็ได้ไปเปลี่ยนชุดแล้วเด้อจ้าว่าววาวสุลินซุสุลินซุกเด้อจ้าไปนัดกันไปเนาะ มีก็สบายดีพี่น้องอีมาก,กินข้าวนํากันเด้อจ้าเห็นนี่ก็สบายดียดดพ่อสิเฮ็ดนันหวานมากบกต้มหวานมะกวั่วให้ลูกๆเพิ่นกินเด้อจ้าพี่น้องแน่นจ้าแซ่บจังไงอื้อหือแซ่บบ่แซ่บแซ่บศษอ่อยมีสีสุดท้ายนายาายี่ก็สบายดีจ้าสบายดีอืมสบายดีอันนี้ก็ มากิคือว่ากินข้าวยุคเค้มของนี่ก็สลองนึ่งพัดซับของนางใหญ่เลยจ้าตอนนั้นยังท่านได้นางน้อยเนาะไม่ได้ยงินซื้อนางน้อยตอนนั้นอืมเนาะเนมเบิ้งเนมเบิ้งก็เป็นตาแซ่กินชิมนจุ่มกินชิ้นจุ่มแันนี้รวมสองเลยวันนี้รวมสองนี่ก็กินตำข้าวปุ้นเลจ้าก็สบายดีจ้าบากุ้กก็สบายดีอืม กิดเต่ากรบปุ้นกับซีมีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนนจ้านี่กัมาอซอยขึ้นกันจะอ้นบะแมนยอม<า>ยเสาโยเสาซอยเอกของกินจ้าอันนี้กับแม,มนชิแมนต่ำโลมนะจ้าพี่น้องชีมือแมนนั่งใหญ่เองชีมือมอ,อีเมะนะจ้า นี่กัปีนี่คือรั้งแรกของการทีเบาการหากับสือนกินเข่า้ากันเนาะพี่น้องเนาะเป็นการเที่เพิ่นได้ลืีเริมเลยต่อจากนั้นก็มากินชินดานยูฮานอันนุเพสอันนี้ก็สบายดีจ้ามากินย่ำเดจานี่แมงย่ำย่อเดจ้าย่อหรือยอสบายดีจ้าพี่น้องนี่ก็แม่งกินข้าวสมาคีอีกแล้วเดจ้าเม่นจ้าสีเดเมอเฮิน อย่าเพิ่นก็นสบายดีน้อพี่น้องอีโฟ<ว>แล้วก็อีับอีเมสสบายดีแล้วก็จังอีโฟแล้วจ้านั่งกินข้าวหวานนี่พี่น้องเนี่ยกินข้าวหวานเสร็จอันนี้ก็สบายดีจ้ามมเมนูเมนูวันน,นี้นกับแม่ปลาปลาสบายดีอีกผ่าใหญ่ายเลยพี่น้องแ <laughs> ม่จริงกินเป็นสมามขี้เลยเลยจ้า มี่กระไลสดเด้ดจ้าพี่น้องลายสดเป็นเธอทำอีฟของซองนางเงินน้อยสาวผู้ไทยเด้อจ้าแล้วก็นุ่งเสื้อครูเด้อจ้าอีพ่อแดงเบิดเลยสาวพอลุกผ่าเดียวนุ่งสีแดงเบิดเลยมีแต่ละน้อยนะสีต่างเนาะเพิ่นเว้าสีแดงคือกันนี่พ่วกะอโบไอเมก็ได้ลงไปไปหยาิน้ำหยาดน้ำบนบานญาติน้ำเด็ดจ้าพี่น้องเลยแม่นจ้า ก็อธิษฐานเพิ่มเติบเนาะแม่เพิ่เติบนี่ือกี่ข้าวสมขีสินข้าวจ้าอะไรน้องเพื่อปี่ทีมกินแบบอย่างแซ่บอันนี้ก็แม,ม่นตำมะตำเพื่อวะอันนี้แม่นคลิปที่ไอ้เพิ่นเขานำเดจ้าพี่น้องคลิปที้ใายคนสวยเขานำเพิ่นกเ็เลยเกินเกินอายเออของนังใหญ่เอง,เองจา้านี่เพิ่นก็เข้านั่งอีนาะพี่น้อง <laughs> วันนี้เพื่อนก็ออกไปจับกล้องแล้ววันนี้พี่น้องพอไอ้นางเอาค่ะกล้องไปเพราะไอ้นางไปบริจาคเน้อยก็ไม่ได้ไปหาสอคนเลยจ้าแน่ยังทอพออยู่เพื่อนแน่ยยังก็ไปบริจาคเลยจ้าบริจาคเครื่องช่วยเหลือเขาไอ้นางเอาค่ะกล้องไปน้าอีโฟก็เลยเป็นเดี๋ยวจับก็เอ้ยนําพี่น้องแม่ยยังกับไปกันนั่นกับเธอทำอีทได้พี่น้องเลยอ อีโพเพิ่นเซตไม่จีมแฮวเนาะโพพี่เบียรยังกัลังเล้าไม่จีมแขวนะพี่น้องเลยเออพรเพิ่นกับบัลลัญายไปหลายแล้วพี่น้องเพิ่นจีบมาเริ่มเอ็ดเพิ่์นว้าวไม่ได้เอ็ดเพลึกแล้วเนาะเพิ่นก็เลยอ่านต่อมาโพรเพิ่นกัเยอะเอดปลาแห้งเอ็ดปลาแห้งเอาไว้เธอนางน้อยเอ็นางใหญ่น้องมูกินตอน จะไปโรงเห็นตอนเช้าเลยจ้าเพราะยามันมีทันก็เลยเอ็ดปลาแห้งไว้นเนาะแมาา่เนาะแม่แม่จังสบายปี่ง่ายแล้วก็สบายสุกไว้แมจ่จ้ะเพิ่นกัเอ็ดแล้วเพิ่นลงเพิ่นลงโคได้เนาะพี่น้องนี่เพิ่นกาปาดปาดปาดแล้วก็ล้างล้างกินข้าวซัมเบกี้ตอนแรง,ง,งป้าเขาเป็นมืดพี่น้อง,งมืดแทสไปกินกันงอม้งวันนี้นะ ต้มละไม้กับป่นป่าต้มละไม้กับป่นป่าเด้อจ้าเอ้ยตอนนี้ตอนเช้านี่กระแมนอีโฟเพิ่นกัไปถ่ายธรรมศาสตรย์ยู่อ่ากายสิปูนทางเขาเมืองนอกเมืองนอกนาะพี่น้องเพิ่นได้ถ่ายแลายทรงมาเฮืองนั่งน้อยเนาะจ้ะพี่น้องนี่ป้าบรรยากาศของอีโฟกตงงานเด้พี่น้อง <c oughs> แนมก็ของก้ว,กกวนะพ,พี่อเพิ่นเพิ่นไปแล้วกะเพิ่นจอดรถจักลแล้วกัแวะนั้นนาอพี่น้องนี่ก็เป็นไลฟ์สซดของเธอที่สองได้ในน้องแมเ่เนาะแม่นะไลฟ์สซดสามคนอีกแล้วต่อมา,อากาสเ<อ>้าน้องกัยู่นั่นได้ตอนนี้พี่น้องแอนเดียวเลิงสิไปซื้อเป็ดมาเสืร์หาอาหารสา,ศา,ศา,ศาวหวับน้องของนางของนางน้อยนี่แหละของนางน้อยเอนนางใหญ่นี่แหละเนาะต่อมา,ากาได้ผ้าช้าน้อม โอนไปกินอยู่ผู้จกอบัวเป็นบัวสวนผู้จกอเนาะผู้จกอจกอต่อมาแล้วก็กินปนแมงแขงกินปนแมงแขงเลยจ้าเต็มสูดเลยเนาะพี่น้องเต็มกระโตกเลยตอนนี้พอกินโอ้ค่ใชายทงตีชส่ทงตีสีดำ ตัวเซธมินซนอีเม็หนุ่งซินเนาะพี่น้องหนุ่งซินเป็นคนละแนวกันแล้วบงงามจ้าเมทนุ่งซินงามงามคือดีสบายดีต่อมาเนี่ยกะอีโอเพิ่นไปเรือเพื่อส่วมให้สะอ่นเด้แมนจ่าไปไปเหลือเพว่สวมให้สะอ่นนะเหมือเลยนะต่อมากะกินโจมากอือโจมากอือโจมากอือถามไม่รู้เนาะพี่น้องมันกินน้ำกันเด้อจ้าห่างไหมแบบนี้กะ ต่อมาการได้หาไม้ลงไปกระกท่อมนะน้องพี่น้องวันนี้เซ้าเาเศากระตูปเนดะ้อดีเริ่มในการเฮตูปอ่าหา่นรอาหารซ้ำไ้น้องเลจ้ะพี่น้องแม่นจา้าคนไม้เสลดลงมานะพี่น้อง <c oughs> ตอนนั้นยังมีมีคันใดเลยจา้านานสบายดีค<อ>นไปเอาไหมไปเอาไหมอยู่ป่ายอยู่ดงคือเก่าเห็นธรรมาศาสตร์งามแล้วก็ถ่ายลายลูกเ่งนะจ๊ะพี่น้องถ่ายเอาอื เออเปินกับมะละนไงเปหลายพุ่นแหละพี่น้องมะนีิก็กิทแม่เราเอามาป้ามาตัดไม้จะกะเลยเก็บภาพงามๆไปฝากพ,พี่น้องับธรรมานี่พี่น้องนีง่มาอีกเขาา้าเลยมั้ยข้าวซิงเอ้ยข้าวเิงขีข้าที่เขาทำมาซาดเลยเช็มหนองเองพอคนมาเวียกเลยสิไปเบียกเลยพี่น้องป้าแม่นางไงผู้เดียวแล้ววันนี้โอ้ยย่ามาเรออกสบายดีพี่น้องเมื่อทุกคนเนาะพี่น้องเก็บใที่น่าฮัก วันนี้กะเป็นมือกองให้ลูกสาวอีกแหละแต่วันนี้ก็บรได้ม ah าเฮ็ดบบได้ลงมือเองนะทเทนาะเฮ็ดเองกะให้หลานกับปนาพี่น้องมาซอยคนหนึงนะ่งเนาะแต่เพราะตั้งง่ายก็ได้ไปเวกืันนี้นไดไปเวกก็เลยปดปะให้อนะแม่ตั้งง่ายกับปนาหลานกับัพี่น้องนึงมาซอยเนาะลังบะต่ออยู่ครับ คนเส็จแต่บ่คนยังอีกห้าห้าลักพี่นต้น